อ่าครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครับผมเนาะ ขอโชคพี่น้อง อ่า ย้ำโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ เนาะสำหรับแนวทาง
นั่น ไม่ใช่ของใครนะ เห็นป่ะ
หืม
ก็ใครอยู่นั่นน่ะ
อะไร แม่ง
บนนู่น
อะไร ยังไม่ยัง
ดวงดวงดวงจันทร์ไหมบนนู่น
ฮะ
บนดวงจันทร์นู่น
โอ้ดวงจันทร์ได้ฟ้าห้องปันอย่างเงี้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
เห็นไหมนั่น
ไหน มาตามโค้งสุดท้าย เลข
เอามาลุ้นมาลุ้นกันลุ้นไปพร้อมๆกัน
สวด อ่ามันลุ้นไปด้วยกันอ่า
ลุ้นไปพร้อมกัน
เลขสวดเงินนะพี่น้องเด้อเลขขันน้ำมนต์ เนาะ อ่า เข้ามาแล้วสองงวดติด เนาะงวดที่ผ่านมาเกือบแตกสามตัวพี่น้อง เนาะเอามื้อนี้เฮามาย้ำนำกันมาเบิ่งว่า อ่าตัวเลขแนวทาง อ่าจะได้ตัวไหน เพิ่นจะให้ตัวใดภูมิเพิ่นจะให้ตัวใดพี่น้อง อ่ะ ก็คือ เหรียญโบราณครับผมเหรียญเก่า ที่ได้นำมาสวด เนาะ ก็คืออาจารย์เล็กเพิ่นเคย อ่า ร่ำเรียนมา อ่าถือโอกาสมาเนาะ โอ้ลมแรง โอ้ลมแรงมากพี่น้อง ไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเด้อ เนาะ ห้ามกระพริบตาครับผมเนาะ อืมแต่ว่าวันนี้ลมแรงมากเลยเนาะ อ๋อพี่น้องเนาะ มึง ไปพร้อมๆกันดูไป ตัวไหน อืม เป็นยังไงบ้าง เนาะพี่น้อง อืมเอา
สวยปะ
เป็นยังไงบ้างพี่น้องเห็นกันไหม อืม เอาจนแจ้งเลยบานนี่ อืม ไม่ต่อมาเลยท่าน
ออกได้เนาะขี่มันเนาะ
อืม
ขี่มันออกเนี่ยเนาะ
อืมตัวเดียวกัน อ๋อ เห็นเป็นยังไงบ้างพี่น้องบานเลย อืม อืม
มันป่วยกันเร็วกว่า
ฮะ
มันเลยได้ทำนี่
เป็นยังไง
มันป่วยกันเร็วกว่ากัน เอ้าใช่หรอ
อืม
ตัวใดให้ครับ
อืมเป็นไงวิเคราะห์ด้วยกันพี่น้อง อืมเอาดูลักษณะนี้บ่เอา
มันล่มเนาะ
อารมณ์แรงมากพี่น้องนี่ให้ทั้งนอกบ่ได้เนาะขอโทษขออภัยหลาย
นอนบ่ได้เลย
เพราะว่าลมเทียนจะดับเนาะ
ตัวใดไม่ใช่ใจสี
ทั้งฟ้าเหลี่ยมพร้อมพี่น้อง ฟ้าก็ เหลี่ยมพึบพับพึบพับ อ้าว จะเห็นเหมือนกันไหมพี่น้องคอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาครับ อ่าพี่น้องเห็นเป็นตัวใด อ่า ดูกันชัดๆครับ โอ้ จะเห็นเหมือนกันไหมพี่น้อง อืม
เห็นคือกันอยู่แต่ว่าสิตีคือกันว่า
อ่า ที่เหมือนกันไหม
สองตัว
อืม
มันได้สามหมดดิ
ที่เป็นที่แรกที่แรกที่เป็นที่สอง
ตัวแรกก็อาจารย์เล็ก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์พี่น้อง
เจ็ดศูนย์เองกัน
อ่าแปดสามศูนย์แปดเจ็ดศูนย์
เพราะตรงนั้นเป็นศูนย์ว่าได้มันเป็นแปดนี่
แต่แปดอยู่เขาแปดแล้วแต่ว่าที่แรกว่าแปดนะ
อืมเอาตามที่
ที่แรกที่เป็นที่แรกที่สองที่ไหนมามันเป็นเปลี่ยนใหม่
แปดสามศูนย์แปดเจ็ดศูนย์อยู่นี่แหละ
อ่า
จบเลย
แปดสามศูนย์แปดเอ่อเจ็ดศูนย์
ถ้าไม่ที่กระเด็นตัวเดียว
อ่า อาจารย์เล็กจะสรุปให้ครับ
โอ้
มันถามอะไรสดบนถาม
เอ่อสดครับ สดทั้งเพจทั้งช่อง เพจก็สดพี่น้องช่อง YouTube ก็สด
นี่นะ
อืม
อืม โอ้
อันอันนี้บ่เกี่ยวกับตัวนั้นนะครับ
หืม
อันนี้ต่างหาก
ที่ อ๋อเจ็ดศูนย์ด้วยแปดเจ็ดศูนย์ด้วย
เขียนใส่สามตัว
ตัวตัวกัน
ได้บ่แปดเจ็ดบ่
แปดเจ็ดศูนย์นะ
แต่แค่บนยิงเขาที่ใหญ่เลย
<laughs> อืม อืม อ่าพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆกัน
อืมอยู่ใกล้ๆกันเอาแคปหน้าจอครับ เนาะแคปหน้าจอ อ่าให้มาแล้ว ให้มาแล้ว อ่าแต่ว่าพี่น้องเบิ่งด้วยสายตาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา
ตัวนี้เลขไปผู้เลย
ฮะ
ตัว
หกสามมาใช้ตามมันนะ
มาแต่ผู้
หก
หกสาม
หกสามมายังไง
หกสามมาแต่ผู้ <laughs> ไปผู้
ฮะ เลข
ไปผู้มื้อนั้นได้หกสาม
ผู้ใส่
ไปจังได
ผู้ใส่ข้างใน
คู่อัน
เนี่ยไปจังไดไปขอโชคเคลื่อนนี่บ่
คู่อิหยังวะ
หรือว่าไปแบบไหน
นี่ไหมผู้ผู้ไม่งามนี่ไหม
แล้วเราไปยังไม่ไปไหมไปเอานี่บ่
ไปหาเห็ด <laughs> ไปหาเห็ดเลยได้
อืม
นี่ว่ากัน
เอาไปหาเห็ด
เพื่อไหนเล็กเลย
ไปหาเห็ด
ถ้าเขาไปหาเห็ดนะพายายไปหาเห็ดเลยได้เลยได้หกสามมา
เพิ่นบอกบ่ภูมิ
บัวเก็บเงินได้
โอ
เก็บเงินได้หกสามมา
้ โอ้ว่ามันไปซื้อกับภูมิ
บ่ได้ไปซื้อกับพูนไหม
อ่าก็เลยว่า
เก็บเงินได้ไหม
อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ
สามไหม <laughs> นี่สิเป็นบังเอิญตัวไปหาเห็ดผู้ใด
โอ้ได้เป็นอาจจะเป็นเลขบังเอิญ
หามันแม่นอะไร
อ่าเป็นเอาเลยเป็นเอาเป็นเหรียญนำโชคเนาะถือว่าเป็นเหรียญนำโชค
หาหามันแม่น
อ่าโอ้แต่ว่าอ่าวันนี้โค้งสุดท้ายพี่น้องนี่แหละก็คืออ่า
มีเท่านี้ได้กว่านี้บ่หลายตัวเด้
อ่าเลขขันน้ำมนต์พี่น้องสวดเงินเก่าเนาะ
อยากเงิน
สามหัว
อ่า
ทางสามหัวบ่
อ่านี่แหละพี่น้องแคปหน้าจอเอาครับ
เอาละ
มาหา
แห้งๆขมปากขมคอย
เนาะแคปหน้าจอเอา
ไข่ไหมไข่จนหน้าบวมไหม
เนาะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคน
มื้อเช้านี่โอ้ยมื่นตาก็สิบ่ได้หน้านี่บวมเลย
เนาะ นี่คือ อ่าตัวเลขสวดเอาล่าสดจริงๆครับผมเนาะอ่าขอให้พี่โชคมีหมานำกันแปดสามศูนย์ตัวกันแปดเจ็ดศูนย์พี่น้องหรือว่าพี่น้องเห็นเป็นอ่าจังไดกะขึ้นอยู่กับวาสนาได้อพี่น้องเด้อเอาเฮงๆปังๆครับผมเอาแคปหน้าจอครับสำหรับค่ำคืนนี้
ก็ไปกัน